โอ้
มาทุกคนอุ้ย
เอาจัดไปไอตู
มันต้องมีเผ็ดลูกโดดลูกโดด ลูกโดด
โอ้ลูกโดดเลย
โดดเลย
เอาไม่จานหนึ่ง
คุยกับปี
สาว
คุยกับปีอือหือจัดไปไอ้ตู
มา
โอ้
อืม อืม
ตามด้วยมักเพชรมักเพชรนี่บ่เผ็ดเด้พอดีนะ พอดี อื้อหือเป็นไงไอ้ตู
แซ่บคือเก่าอีก
แซ่บแซ่บคือเก่ารสชาติ
รสชาติบ่เปลี่ยน
confirm ทุกคน confirm อืม หอมบัวนี่อื้อคักสุด อันนี้เนาะทุกคน
เออ อืมนมโกกินแต่แซ่บอีหลีทุกคน เฮ็ดเข้าไป โอ้ยเหลือแปลงมันก็สุดแล้วโอ้ย
สุดยอด ไอ้ตู
รสชาติบ่เปลี่ยนว่ะ
คือเก่า
คือเก่า
คือเก่าแป้งกินกับกะปิ
มา บ่เบื่อทุกคนเลย นี่ มาดูสิทุกคนเอ้ยปิ้งมามันสด
มามาไอ้ตูมา
อ่าสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Touhero Channel นะทุกคนตอนนี้แม่น พวกเราเนาะจะเดินทางไปกินปิ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเราติดใจแฮงติดใจแบบคิดฮอดลงมุมเนาะอ่ากับ เค ไน พี เนาะ แล้วมื้อนี้พิเศษก็คือสิมีอัน อ่าเบาดีมไปนำเนาะสำหรับคลิปตู่เนาะสิมีเบาดีมเก้าล้านไปนำ
พวงไปหับได้นี่
แม่นกำลังกำลังตอนนี้กำลังไปหับดีมเก้าล้านเลย
ฮอดอะไรเนี่ย
พพี่น้องพาวจะโอเคทุกคนเดี๋ยว ไปหับดีมเก้าล้านแล้วสิไทยกัน มาแล้วทุกคนเบาดีมเก้าล้านกำลังย่างคำทางมา
บ่เบิ่งทางเลยนะ
เออรถสวนไป
เบิ่งโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
ถ้ารถสวนไปเลยนี่คือคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่า ซอสเด็ดเลยนี่ ฮาขนาดนี้บ่ได้ฮาเลยเจ็บเลยนะนี่
ฟ้าพุ่นฟ้าพุ่น
เอาพี่เน้ม
ฟ้าพุ่นฟ้าพุ่น ไปฟังนั่น
ฝากเลย
ฟังนี่ฟังนี่ เอ้ยเบาดี
มีขั้นใดเด้ฟังอย่างมีขั้นใด
มาแล้ว
โอ้
โอ้มาแล้วเออสวัสดี
สบายดีสบายดี
อ่าแล้วทุกคนเบาดีมเกาด้านมาแล้ว
ตายตูมาปากเซ
เออ
พอเห็นหน้าเห็นตาเขาว่า
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเด้เฮ็ดเวียกกลางคืนตลอด เออฮะคนคนหาเงินหาคำเก่ง
สิไปใช่นี่
กินปิ้งเป็ด
เว้ากบอยากกินปิ้งเป็ดอีกบาทหนึ่ง
แปลก
เพิ่นติดใจมื้อนั้นพาไปห้านทิวรัตน์ติดใจแฮง
โอ้ขากและหารชิบะ
แม่นสุดแล้วมันคักแล้ว
แซ่บสุด
แซ่บสุดแล้วมั้
แม่น
อ่ามื้อนี้พากันเบาดีมไปนำทุกคน
ปิ้งเป็ดเวียงจันทน์กับปิ้งเป็ดปากเซอะไรแซ่บกว่ากันในตู้
โอ้ อยากบอกว่าเทียบบ่ได้เลยนะอีหลีใด อยู่ปักเซแซ่บกว่าหลายแซ่บ
อ๋อผู้สาวเนาะ
ไอ้ปิ้งเป็ด
โอ้ปิ้งเป็ดเนาะปิ้งเป็ดเนาะ
สาวก็แซ่บเหมือนกันกันได้บ่ได้นะ เออ ไปทุกคนไปกินปิ้งเป็ดกันไป
Let's go เนาะ
คนอีกแล้วมาฮอดแล้วเด้อทุกคน ห้านเก่าเจ้าเดิมติดใจแฮงต้องได้กลับมาฮอบสอง
กลับมา
บอกเลยเลยว่าห้านนี้นี่แบบ the best the best ทุกคน
ขาวอวบอึมสวยมวยอ้อ
โอ้ย
โอ้ยคนละอย่างกันแล้ว
อันนั้นบ่แม่นนะคนละหานเนาะตอนนั้นเนาะ
อ่าคนละห้าน
เป็ด
อันนี้อันนั้นคนละปิ้งตีอันนั้น
อันนั้น อันนั้นหานเงียบ
เออเนี่ยหู ไปลุกไหม หวังว่าจะบ่โดนเพลงนะ
โอ้เพลงอันนั้นไอเลิฟสาวเรา
ว่ะ
แมนเพลงไอ้ตูเลย
จะได้ฮู้
แมนพอดีเลย
เออใส่เสื้อตัวนี้ใครแน่ ถ้าใส่เสื้อรีเวอร์เนี่ยบ่ได้เลย ใส่เสื้อแมนยูใครแน่ เอาเอาแล้วแป้งสาม
เป๊ปซี่
เอาปิ้งเป็ดสอง เอาเอาเอา หัวตีนปีกข้าบีดอะ เนี่ย หนึ่ง ข้าวเจ้าสาม
จะสั่งสั่งเนี่ย
มีแต่ปิ้งกับอันแล้วแป้ง
ปิ้งสามสอง
ปิ้ง
ปิ้งปิ้งปิ้งอันสองอันปิ้ง หัวตีนปีกหนึ่ง
เหลือสามปีสองหัวทาบีหนึ่ง
โดย
แต่กับข้าวเจ้าสาม
อัน ตัวตัวท้าบีนเอาตีนมานำเลย
ตีนนั่นเลย
โดย
เดี๋ยวแป้งเอาซองก็ได้เด้อ
บ่กินหรอ
กินแบบ
เลือดเลือดเลือดแป้งเอาสอง
อยากอยู่บ่ก้อยก้อยเป็ด
อยาก
ก้อยเป็ดนั่นก็ได้
โดยเอาก้อย ก้อยวะ
อืมลาบเป็ด
ลาบเนาะผักเสเอิ้นก้อยทุกคน
ลาบเป็ด
เอาเครื่องดื่มนี่เลย
ฮะ
เครื่องดื่ม
เป๊ปซี่
อาแมนขอเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
เอาข้าว
เป๊ปซี่หนึ่ง
เป๊ปซี่สสอง
เป๊ปซี่ฮะ
สาม
สามเลยก็ได้
สามเป็นป่องบ่
เป็นแบบตุก
อ๋อบ่มีตุ่มแก้วบ่ ข้าวสารเอาน้ำแดง มีมีน้ำแดงบ่
น้ำแดงมันมีแต่เป๊ปซี่
อ่าบ่มีก็เอาเป๊ปซี่โอเค
น้ำแดงได้อยู่เนาะ
มาแล้วทุกคน
เอาน้ำเดือดจะได้
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว อะไรมื้อนี้สิพากันไปใส่
ฮะวันนี้ก็คือว่าสิพาทั่วปากเซ่เนาะ
อ่า
เออมันจะไปใจหลังจากกินนี่ก็ ไปหนวดบ่เงี้ยฮู้บ่หานเช้าเบียดปากเซ่บ่
ฮันเวียดบ่
เทื่อได้
อึมนะอึมนะ
ว่า
เฮ้ย
อ๋อพาพาไปเดตี้
ไปใน
พาไปเดตี้
เดี๋ยวจะพาไปมัน
เอาอันนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์มุกมันหรือว่าแท้นี่
เส้นก้อน
แท้
อันแท้
ไปอยู่
เอ้ามีแง่แง่หูสิวะโอ้ค่อยย่านเว้ยเขาบ่เคยแง่เถื่อนนี่
ก็เขาก็มีแต่นอนเขาอันนั้นเขา
เขาเรียบร้อยเลย นอนอยู่ซื่อๆมีแต่นอนอย่างเดียว
มีแต่นอนอย่างเดียวเขาเฮ็ดให้เบิดนะ
ได้
แต่มีแต่นอนซื่อๆเราบ่ต้อง
ราคาเท่าไหร่
ฮะ
ราคาเท่าไหร่
ประมาณสามสิบพัน
สาม
สามสิบ
กีบอยู่เลย อ่า
สามสิบพัน
ประมาณดอนไปทุกคน
กัน happy ending นี่เท่าไหร่
ให้เปลี่ยนดิ
นะตอนนั้นนวดตอนนั้นบ่หานวดอะไรก็
เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบดอล
อ่าห้าสิบ โอ้แพงว่ะ
ล้านกว่า
เป็นล้านเลยนะ แพง
แต่ว่าท็อปเด้
ท็อป
เอาแท้มีท็อปมีอย่างอีก
มี
ไปที่สัน
อ๋อ
พอจิมาหน่อยเห็นมัวปักเซ
อ่า
ซื้อกินเอา
นุ่มกบ นุ่มกบนุ่มกบจะไปเบิ่งตัวท็อป
ได้ตัวท็อป
คนเห็นตัวท็อปปักซี
ขนาดไอ้ตูยังซื้อกินแล้วกูจะไปเหลืออะไรกันวะ
ว้ายบ่เคยซื้อเด้ออันนี้เด้อ
มาอีกแล้ว
บ่ บ่บ่
เออ
บ่มวนซื้อเนาะ
เออทุกคนเรายอกความหัวกัน
ตู
จะซื้อเบียร์กิน
แล้วทุกคนโอ้อันนี้มันอย่างวะก้อยทุกคนหอมเต็มเลยเห็นอยู่กับมาวันนี้โอ้มายังมามาแต่รีเวอร์ทุกคนนี่อันนี้เลือดแปลงทุกคน แปลงเลือดแปลงเลือดแปลงอืมอาหารอาหาร
ปรุงเลยนี่
ฟูดฟูดปรุงเลยปรุงเลยมาอ่ะนุ่งกบปรุงเลย
อ่าอย่างกับสีไข่
หัวสีไข่ทุกคน
ผมก็ไม่รู้ครับว่าสีไข่
อ่า
เอา
เอามา
ไปเลยไอ้ตู
มาทุกคนฮีโร่ปรุงแล้วมันก็โอ้ยแนวใดก่อนแนวใดก่อน
โอ้เผ็ดปะจะเสียเสีย
เอาผักออกลงก็เห็นแต่ผักบูเครื่องในทุกคน เกิดนะ
แซ่บ
เอาเข้าสั่งสะเออ
บอกกันได้
ข่อยเป็นคนที่มักหัวสิไข่แห้งทุกคน
ใส่หัวใจ
ใส่มันหมดเลยใช่ปะ
เนาะแม่
หัวสิไข่อ้าวกระบาลเจี๊ยบสิครับทุกคน ใส่ไปอีกใส่ไปอีกเครื่องปรุงแน่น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 
ไปเอาเครื่องไปเลย
แน่นแน่นทุกคนแน่นแน่น
ไป
อืมแน่นแน่นเลย
พาบน
ก็บ่
คุณเอาซีมึงดูลาบเป็ดนี่
ไปจัดไปพอดิม
เราดี
เปิดก่อน
ลาบทุกคน
ให้ให้เจ้าทินเนี่ยเจ้าทิน
โอ้ยมึงฮีโร่คือสันแท้
เลย
เฮ็ด
ไป
เอเชียฮานี่แซ่บอีหลีแต่ทุกคนนะปาดเขาให้ทุกคน
อืม
เป็นไง
ครับ
นะ
ข้ามมาอืมแซ่บ
แซ่บมา
แซ่บ
ห้านนี้บอกว่าทุกคนแซ่บทุกอย่างบ่ได้อวยนะแซ่บแซ่บอีหลี
ก็แบบลาบ
ลาบ
ส้ม
รับส้มเนาะ
แม่นบักนาว
จัดไป
ลาบแล้วมันต้องบักนาว
ข้าวเรื่องจ้
เอาซดลูกแป้งมาหนึ่งเนาะซดลูกแป้งมาหนึ่ง
ำไม่กับปีนะ
เออผู้สาวไอ้ของกะปิเลยนะเออ
เอ้า โอ้
อ๋อ นี่ละ โอเค มาเผ็ดไป
อันนี้
โอ้นี่หวะเออหวานนิดเดียวเนาะ
บัวเด้
หอมบัว กับเลือดแป้งทุกคนตักมาคำยังไง โอ้ อย่าเกินนะ โอ้มาแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้วทุกคน
มาแล้ว
เอาออกมา
อ่า นี่
อืมบักนาวโย้ยลงไป
อันนี้ด้าพังหน่อยนึง เมื่อกี้ก็เข้าตา
เข้าตา เข้าตาคือตอนนั้นเลยป่ะ
ฮะคือความหักนะ
อ๋อ
จะแบบเห็นผู้สาว
เขามาเข้าตา
โอ้เข้าตาตลอด แต่ยังบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดปักเซเว้ย
เข้าเข้าตาผู้สาวเลย ตอนนั้นเลย <laughs> ตอนนั้น
ยังอยู่หน้าปากตาผู้สาว
ความหัก
ความหัก
ความหักเข้าตาเบบีเพิ่น
เด้ อันนี้เนาะทุกคน
เออ อืมนมโกกินจะแซ่บแบบนี้ทุกคน เฮ็ดเข้าไป โอ้ยเหลือแปลง มันก็สุดแล้ว โอ้ย
สุดยอด ไอ้ตู
รสชาติบ่เปลี่ยนว่ะ
คือเก่า
คือเก่า
แป้งกินกับกะปิ
มา บ่เบื่อทุกคนเลย นี่ มาจังสิทุกคนเอ้ยปิ้งมามาสดๆ
มามาไอ้ตูเนาะ
ไปสิ โซยอันนี้กัน อืม จุดประสงค์หลักๆในเลือดแปลงนะทุกคนคำยังไง ลืมใส่หอมเว้ย ลืมลืมเดี๋ยวหอมห้อยหน้าก่อนนิดนึงเพราะมีสีสัน
อ๋อเนาะกะวาอยู่กะวา
มันลืมเว้ยมันขาดลงไปว่ะ เอาเดี๋ยวก่อนก่อนก่อน
นี่เนาะ อ่าขับชุด
เอ๊ะพอมันพอมันสวยงามซื่อนะ
จัดไป
มาแบบนี้
เอา
ปิ้งเป็ดหนึ่งจานเท่าไหร่สาว
เออ ไปรถมา
ไป
หมอบ่จานเท่าไหร่บ่แม่นไหมบริษัทเพิ่มไหม
เอาอยู่นะ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
มาสั่งไว้แล้วมันโดน
อืม
มันโดนเลย
อีกจานหนึงแหละ
อีกจานหนึ่ง
เอาอีกจานหนึ่ง
เอาพริกเป็ดอีกจานหนึ่งนะ
ถ้าจะกินเบิร์ดสิบ่
เบิร์ด
เบิร์ดอุ้ยมื้อนั้นไม่ค่อย
เออมื้อนั้นยังกินสามจาน
มื้อนั้นไม่ค่อยสั่งมีอัน มีอันผัดเครื่องในมีอันอีกนะ
โอ้
มาทุกคนอุ้ย
เอาจัดไปไอ้ตู
มันต้องมีเผ็ดลูกโดดลูกโดด ลูกโดด
โอ้ลูกโดดเลย
โดดเลย
เอามาอีกจานหนึ่ง
คุยกับปี คุยกับปีอือจัดไปตู
มา
โอ้
อืม อืม
ตามด้วยมังเพชรมังเพชรนี่บ่เพชรเด้พอดีนะ พอดี เป็นไงตู
แซ่บคือเก่าอีก
แซ่บแซ่บคือเก่ารสชาติ
รสชาติบ่เปลี่ยน
คอนเฟิร์มทุกคนคอนเฟิร์ม อืม หอมบัวนี่โอ้คักสุด อ่าเอาเอาซีมซีมนี่ก่อนในตัว
โอ้
ก็เอาคำหนึ่งบอกเอา
มีบาง
จัดไป
มันติดใจอยู่
โอ้ชิชอ โอ้
อืม
แซ่บคือผู้สาวเลยเนาะ
อืมอืม
ผู้สาวคืนนี่
อืม
<laughs> บ่เราแต่งกินแซ่บ
อ๋อ
เอาไปกินข้าวดิ
ตัว ก็เห็นผ่าหอยอยู่คอจะไปใช่
อืม
อยู่บ้าน
ของขังเนี่ย
อ่ะ จำซ้ำแดงนะ
โอ้
อืม
เขาให้สามแสนห้า
โอ้
เขาปล่อยไม่อง
เอาจานเท่าไหร่จานเท่าไหร่ก่อนราคา
บ่รู้คือกันเรื่องสุดท้าย
อืม
อืมมาใหม่โอ้ย ปิ้งเป็ด
ลาบแซ่บทุกคน
อืมข้างแหง
จานห้าสิบ
จานจานจานสองดอลลาร์
จานสองดอลลาร์
อืม
เรียงสุดสุด
อืม
เดี๋ยวแป้งในกันไหนจะจานเช้า
ที่แปดเนี่ย
สิบแปดป่ะ
วางยูบิน
อืมคือ
วางยูอันเมนู
อืม
มันคือมีเต็มอืมมักอย่างเดียวเราปิ้งเป็ดห้าเนี่ย
ข้างอ่ะ
กินละล่ากันเลยไม่ต้องจำเจียว
แบบว่าเขาปีงเครื่องเอือบเขานะเขาหนาจะมาร์กไว้เนาะ
เออ
อ่า
มันซึมเขาเบิดในสี
แม่นแม่นแม่น
แซ่บมันดีเด้อ
มาดีตัวเงินมัน
ลงต่ำเนาะ
อืม
รสชาติเปลี่ยนว่ะ
แซ่บคือเก่าเอาไอ้ตัวลองนี่
อืม
ก้อยก่อนเอา
จับได้หลาม
เนาะ
อืม
เอาทีตรง
ชอบเนาะ
อือต้องกินกับผักนะทุกคนอ่ะนี่คู่กันชอบเผ็ดอีกกะปิอืมไปชัดไป
มา
ปลา
อืมโอ้ยยังแซ่บจริง
ครับ
เขาในเวียงใช่ไปตลอด
เนาะ
อืม
แบบนี้วะ
อืมเวียงบ่มีแบบนั้น
รสชาติ
บ่แซ่บนะเวียงมา
รสชาติต่างกัน
เวียงบ่แซ่บ
รสชาติต่างกัน
เดี๋ยวแป้งก็ยังคนละสูตรกันนะอยู่เวีย
อ่า
มามาเดี๋ยวสุดจะ
บ่แซ่บบ่แซ่บแบบเนี้ย
มาติดไทย
เขาบอกใส่ชิ้นไผ่อืมแต่ชิ้นไผ่มันรับข้าว
ดีเลย
ตับข้าวแล้วก็แซ่บอีกมันหอม
แม่
เป็นสมุนไพร
เอาติดื่ม แล้วแต่
อืม มันก็ไปกินคำเลย
หาก็กินยานั่น
ยาหยัง
ที่หามื้อ
มันเป็นเรื่องหยัง
เป็นหยัง
เรื่องปกติอยู่แล้วของมนุษย์
กินดิบหลายนะกินดิบหลายก็เลยกินยา
อ๋อ ว่า
กินเบียร์บ่ได้ที่สุด
ก็ได้อยู่เพราะว่าเขากินแบบประมาณสี่ห้ามื้อได้อยู่กิน
ครับ
อืม มา อืมมึงกบอีกแล้ว แซ่บมา
ครับ
หัวเตียงไปเลย
ใช่ไหม ยกให้ที่หนึ่งเลย
อืม
มาปากเซต้องมากินนะทุกคน
ต้องยอมรับ ต้องยอมรับเลยว่ามัน
อ๋อฮะครับ
the best นะทุกคน the best เลย
มันว่ารสชาติเป็นยังไง
คือมา
คนปากเซคนปากเซกับว่าแซ่บ
คือ อืมคือมาปักเซนี่แบบบ่บ่พลาดเลยนะต้องมาทุกเทื่อเลย
เขาไปกินอาหารใส่ก็ <laughs> คือว่า
ใช่ไหม
มักอาหารอยู่ปากเซ
อืม
อืม
ผู้สาวคือกันนะ
ฮะ
แม่น
ครับ
ผู้สาวกัน
ปักเซว่ะ
โอเค
อืม แฟนเป็นคน
ต้องเมียให้นะจริงอ่ะหรือจะเมียห้อยดี
อืม
อ่ะ แฟนเป็นคนปักเซทุกคน
กระจายมาห้าสิบเหรียญจะก็ได้ละ
เมียอะไร
เมียเลย
เพราะอาจจะเมียชั่วคราว
อืม <laughs> แพงนะห้าสิบดอลลาร์
อืม ครบเด้อ
อ่ะตัวท็อปอ่ะ
อืม
คำว่าท็อปเดี๋ยวเท่าไหร่เอา
ครบกะ
สาว
สิบห้า
สิบห้า
สิบก่อนสิบห้า
สิบก่อน
บ่ครับ
บ่ท็อปแล้วเกรดใด กลางบ่หรือว่า เหี้ยเลย
กะ กะกลาง
กลางบ่ กลางยัง
<laughs> กลางมองกลางมอง
ว่า รู้สึกว่าคลิปกินเขามันมันจะว่ามันคลิปกินแล้วทุกคนออกไป <laughs> ออก ออกแนวไปคลิปแบบค้นหา
เฮาอยากได้เมียเด้
อืมค้นหาเมียทุกคน
แม่มาไม่ได้หลีเลย
อืม
ช่อยจริง
เออลมมาก็ได้ครับปกติ
บอก
อืมเขาจะมีเวลาอยู่เนี่ย
บ่หมานเคยตู้นะ
อืม
ไอ้ตู้ใส่สูตรว่ะ
อืม
เบิ่งตี้ของขางเข้าไป
โอ้
อืม
แม่นเอาของขลังอยู่แต่ว่าเอามาแต่อัตตปือบ่
เออ
อืม ได้ได้ของคลัง น้ำอาจารย์ทุกคน เออเกือบลืมเด้อ มาเลย
อ๋อ ได้ได้ได้
มาไหน อืม แจกแต่ผู้สาวบ่แจกบ่ได้ตี ไม่แกนดำ
แจก ไอ้ตูมาเลยเนาะ เลยแบบ เมื่อวาน ไปแห้งครับ
อืม
เป็นยังไงวะได้ผลบ่วะ
ทุกคน
ไปลองนะ
เบิ่งบีมัน
บ่ได้บ่ได้
บีมันยังอยู่นี่อยู่
มันจะไปจีบมันจะซื้อไปได้ <laughs> ของขลัง
เขียว แซ่บ อืมฮาวบีแซ่บ
แซ่บแซ่บ
หวานเจี๊ยบเลย
คักนะ
ผมหวาน
ครับ
ลาบเป็ดนี่คักๆเลย อืม
อืมแซ่บดี หวานเจี๊ยบสิครับทุกคน มาอีกแล้ว
จัดไป
คำคำ มีเป็ดแซ่บ
ร้านนี้
เป็นหยัง
ตั้งอยู่ท่าไฮนะแคมป์ของ
อืม
อืม
บ้านท่าไฮหมด
ข้ามครัวมาทุกคนแล้วก็แม่นรถ
ไปมาสิมากินอีกครั้งครับ
เนาะ
บอกเขาบอกว่าปิ้งเป็ดท่าไฮ
อืม
แถวนี้จะมีหาสามหาเรียงกัน
เออ
ที่ว่าแซ่บ
อืมเต็มคำ เต็มเต็ม
สุดยอด
เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทุกคน บ่มีผิดหวังทุกคนเลย ไม่มีผิดหวังจ้า มา อืม มาบัดนี้ ลูกโดดมา ลูกโดดก็มานี่ก็มาทุกคน นาวต้องมีเลือดแปลงต้องครบเครื่องนะ ลูกโดดต้องมาบักนาวต้องมี อืม แจ่มจัน คำใหญ่ๆทุกคน อยากขอกระแทกลูกโดดก่อน โอ้ มา อืม แซ่บจะบอกพันเลยทุกคน
ชื่นใจ
อืม แป้งคือเบสทุกคน อืม
ดี
อืม แซ่บดี
แต่ว่าสินอนเทิงรถบ่
นอนบ่ล่ะ ได้สองคน เบิ่งตัวจริงก่อน เมื่อในเพลงมันก็เห็นดู มันมาคักนะ
อืม
วิวดี ฝนตกไม่กะกัด มันเย็นที่แต่ว่าเป็นคำละ
ปิ้ง
สี่สิบห้าองศาพอดีเลย
มันๆทุกคน
เย็น
นอนอยู่ไหน อยู่รถ เนี่ย คือมานอนเที่ยวเดียว
มือวงเวียงบ่
มือ
ก็นอนบ่เลย
นอนนอนปะไอตัว
จุอ้ายม่วนกันฮอดเก้าโมงเช้า
พอดีตื่นมาเอ้าพวกนี้ยังกินอยู่
บักบิ๊กก็บ่นอนนะบัดนั้น อืมก็ โสภณาอีกมันนะ อืม รสชาติจัดนี่เนาะ อืม อืม
วิวดีเนาะ
อืม คันมือคันคูณแห้งบักครับ
อืม
ว่าวิวนะ
แต่ก่อนติดทำหนักแล้ว
อืม
การจอง
อืมทุกคน
ไม่กันเจือนกันเจือนบ้าง
แซ่บแห้งอยู่เนี่ย ก้อย อืม
อ่า
อืม
ปีที่มาจะเคยกินนะ แค่พอ
ชอบไหม
อืม
เขาจะคนบักหลาย
เคยกินมาก ที่ปากเซ่เขาว่าอยู่ไหน
อืมระเบิด
ถ้าไม่ทายส่วนมึงมึงเขามอง เขาว่าเปิดเพลง
ตามมาก่อน ตามมาก่อนไป
อัน คนไม่กินไม่เคยกินรถหรูๆก็เสียซี่ไปห่างอืม แต่ว่าห้านห้านโคตรธรรมดาเลยเลย
อือฮึ
ห้านอยู่แคมทางน้อยๆ แคมคลอง
เต็มผมมือว่าสมุก
อืมครับ
โทรศัพท์มันหกมือ
กบกับอันบีมันจะไปจำปาสักทุกคน ส่วนตัวมันจะไปอันเวียงเพราะมีงานในเวียงวันที่แปด
มาอยู่นำกันนี่ตูน
อืมเสียดายอยู่ ไม่อยากเมื่อจังหน่อยเมื่อเรื่องกระบวนมันไทย
มามาปักซีนี่ลงคลิปตลอดเลยไอ้ตูกัน
อืม
ครับไปแล้วรับ
เออลงอยู่ มันจะไปเมืองเฟืองเวียงอยู่ หลวงพระบาง อ๋อ ทราบเอง ขนาดมาหอบสองทุกคน ยังรู้สึกมันแซ่บแฮงเลย
แซ่บนะ
ตกใจนั่นไหม อืม ลงวันลงวัน อืม
มันมากวนนะ
แมวติดใจเนาะ มันมูกับแมวเราเลย อืมแซ่บดีทุกคน โดยพอรถแปลกทุกคนขับยังไง แค่นี้ขนาดอะ
แม่น ไปนะ
มา อืม ป้าทุกคนเกียงแสะ
ถูกบ่
แสะ มาปิ้งสุดสามสุด
จะสี่ สามตู้น้ำก่อน
ของมันแซ่บ
เลือด
มาละ
เลือดสองจานจานสามพันสี่พัน
จานซีเออจานซาวเลือดจานซาว
จานสามของถือกัน
ประมาณแปดสิบดอลลาร์ประมาณ
ไปจานสามแปดสิบดอลลาร์
จานสี่
แปดสิบเซน
แปดสิบเซนเออ
อ่าปิ้งหัวตีนหกสิบพัน
อืม
ข้าวเจ้า จานละสิบห้า สามจานสี่สิบห้าก้อยหกสิบ
ว่าเขาเจ้ากับรถแปลงเกือบซ้ำกัน
อ่าผู้นี้รวมทั้งหมดสามแสนหาสิบสี่พัน
สามแสนห้าสิบสี่
แม่นปิ้งสามจานนะ
แม่
ตัว
สิบสี่ เป็นดอลลาร์
อ่าสิบสี่ดอลลาร์ ทั้งเบิด สิบสี่ดอลลาร์พวกเขากินมาเลยทุกคน กินแค่กินมา กิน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 
ใครหาเงินผมมาอยู่ลาวสบาย
สบาย เรียบร้อยทุกคน นี่
ต่อข่าววันหนึ่งแล้วนะ
มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าแซ่บหลาย ขอบใจทุกคนที่ติดตาม ขอบใจทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe เด้อกด Follow กดติดตามเด้อทุกคนเด้อแล้วก็คอมเมนต์มา มาให้ดีใจเด้อทุกคนเด้อเอาปิดคลิปไปนะ
ใช้ปุ่มกดปิดเลย
โอ้ยคนละปิด
เอา ก็ยิ้มแล้วทุกคนเนาะแสบๆถือว่าใครมาปักเซ่ก็ต้องมาลองอาหารนี่
แม่น
มาถือว่าผ่านครับผมมา
แม่
ถ้ามามาปากเซ่บ่มากินอาหารนี่
มันมานี่
แม่
บ่ฮอดปากเซ่
แม่นค่อยกันเข้ามาปักเซกันโอ้ยกินปิ้งเป็ด โอ้มัน
กูมาฮอดอยู่นี่แต่กูยังบ่ฮอดอ่ะ
บ่ฮอดเลย
มาฮอดอยู่นี่มาฮอด ยังไม่ได้เช็คอินเลย
ว่า เอาฮอดแต่ปักเซเลยบ่ฮอดปักเซ
มันแรงให้มันฮอดก่อน
อ่ะ เออเอา
เนาะทุกคนเนาะฝากติดตามไอ้ตู้เด้อ
อ่า
ไอ้ตู้กับสิกลับก่อนมีแต่
แม่นแล้ว
กบกับดีมจะอยู่ต่อ
ก็มื้อนี้เหรอ
มามื้ออื่นดิ
ครับก็มื้ออื่นเพราะว่ามีงานวันที่แปด
ทุกคนมาปักเซต้องมากินทุกคนแซ่บอีหลี
อืม โอเคเดี๋ยวไปกันเลยทุกคนเด้อขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อโอเคไปกันแล้วบ๊ายบายเอาสอง